นะขอเข้าดอกนึงแล้วกันดอกแรกมาแล้วน้ำชมโอ้โหคูณหกมาอีกครับดอกนี้เฮ้ยคูณสามสิบดอกนี้คูณสามสิบครับโอ้โหพันแปดน้ำชมเต็มข้อเลยอืมมาโอ้โหตัวคูณมาสวยมากน้ำชมนะคูณสามสิบแล้วครับมาเร็วอืมนี่ครับคูณสามสิบดอกนี้เท่าไหร่ครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคูณสามสิบดอกนี้เท่าไหร่ครับโอ้โหมาแล้วน้ำชมดอกใหญ่ครับ โอ้โหดอกนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับโอ้โห super mega ดอกนี้
สวัสดีครับผมนะสายปั่นทุกท่านนะพบผมอีกแล้วนะกับระบบนี้นะผู้ชมนะเมตาสองสองสี่ครับผมเออเว็บตรงมาใหม่ระบบใหม่สองพันยี่สิบสามนะผู้ชมนะวันนี้มาเลย Speed Winner ครับผมมามาซิ่งกันนะผมมาเออวันนี้บอลมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับผมเออ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับไม่รอช้านะ ขอตามสูตรผมก่อนนะปรับ bet ไล่เกลือนะ bet เท่าไหร่ดีท่านผู้ชม bet เจ็ดบาทละกันลองเชิงก่อนนะเปิดเทอร์โบไป auto ไปสิบทีครับลุยครับ เดี๋ยวดูวันนี้โรซิ่งจะปล่อยของหรือเปล่าครับเอ้ยมาดอกแรกก็มาเลยครับคูณสามเข้าไปดอกนี้เท่าไหร่ครับ เปิดแรกครับรางวัลก้อนโตมาเลยนะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทโอ้โหเว้ย ดูกันต่อยาวๆครับวันนี้ เดี๋ยวหมดนี่เราปรับ bet ขึ้นไปเลยนะครับผมนะไม่รอช้านะ นี่แค่ไล่เกลือครับผม อืมมาไหลไป อืมไม่มีตัวเชื่อมนะดอกนี้ มาท่านผู้ชมครับ bet เจ็ดบาทไปแล้วนะขอปรับ bet ขึ้นไปอีกนะค่อยๆไล่ไปนะไล่เกลือไล่เป็ดไปเรื่อยๆแล้วนะตามสูตรผมเลยนะไปที่ bet สิบบาทก่อนแล้วกันนะผมเปิด auto เหมือนเดิมครับสิบทีครับลุยครับ มาหน่อยยังไงโอ้โหเกลือล้วนเออดอกนี้มาแล้วครับมาไหลหรือเปล่าอืมยังสวยครับท่านผู้ชมถุงมือมาโอ้โหถุงมือแถวสามไม่มาไม่นั้นเต็มจอครับโอ้โห เกือบเต็มจอแล้วนะเมื่อกี้นะอือ โอ้โห bet สิบบาท ลดหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ bet สิบบาทก็ไม่มานะขอไล่เกลืออีกรอบแล้วกัน bet เก้าบาทไปครับ ขอลดลงมาอีก bet หนึ่งเอานี่ครับเข้า free game เลยครับโอ้โหเออ ต้องอย่างนี้ครับ bet เก้าบาทครับมา เข้า free game ครับหมุนฟรีแปดรอบครับผม เดี๋ยวดูนะ free game นะจะไหลมันจะไหลดีกว่าไหลนอกหรือเปล่าครับผม ยังไงครับสวยครับ ไหลไปดิ ไหลไปดิสวยมาต่อไปอือหือ โอ้โหมาคูณสี่มาครับคูณหกนะครับมา อืมไอตัวคูณมาอีกแล้วคูณเก้าบวกไปอีกครับคูณสิบห้าแล้วท่านผู้ชม ยังไงอือสวยครับมาไหลไปดิไหลไปดิโอ้โหคูณสิบแปดไปแล้วครับดอกนี้อือ นี่ไปก่อนหนึ่งพันสามสิบหกบาทโอ้โหท่านผู้ชมเออพันแตกแล้วครับรู้เรื่องครับหมุนฟรียังเหลือสามรอบนะ เอาเรื่องเหมือนกันครับผมนี่คูณยี่สิบแล้วมาเร็วขอดอกใหญ่ๆหน่อยคูณยี่สิบแล้วครับ ไหลหรือเปล่าครับดอกนี้สวยครับ มาไหลไปอีกเร็วไหลไปอีกครับสวยครับเออต้องอย่างนี้ครับยืยยังไหลอยู่เลยมาเอมาแถวแรกหรือเปล่าอือหือเอไม่มาแถวแรกท่านผู้ชมไม่น้ำเต็มจออีกครับ ดอกนี้ไปก่อนอีกห้าร้อยสี่สิบเก้าโอ้โห bet เก้าบาทเอาเรื่องท่านผู้ชมนะ เออ free game รอบนี้กำไรล้วนๆครับ กำไรล้วนๆครับมาไหลไป ยังไง ยังไงยังไหลอยู่ครับมาปัจแจมาแถวแรกมาอือหือคูณยี่มากครับดอกนี้มาอีกแล้วครับรางวัลก้อนโต นี่ไปอีกสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้โหรู้เรื่องครับ free game รอบนี้ free game รอบนี้นะกำไรไปที่ สองพันนะผู้ชมนะเออรู้เรื่องครับไม่รอช้าอย่างเงี้ยมีทุนแล้วนะ เมื่อกี้ก็ถือว่าไล่เกินในตรงอัดเลยแล้วกันนะผู้ชมอัด bet เก้าสิบเลยกันนะเลขเก้านำโชคแน่นอนครับวันนี้ auto สิบทีครับลุยครับ ยังไงกันเร็ว bet เก้าสิบเอ้ยยังไงเกลือล้วนเอ้ยโอ้ยมาหน่อยเร็ว จะเกลืออย่างเดียวไม่ได้นะครับเออดอกนี้ไหลไป คูณสามเข้าไปครับดอกนี้ มาหน่อยเร็วอืมสวย ไหลไปครับมาถุงมือมาเร็วแถวแรกสวยครับดอกนี้ซอยโอ้โหคูณเท่าไหร่ คูณห้าครับดอกนี้ เออหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไปก่อนนะครับนะ โอ้โหยังไม่สะใจท่านผู้ชมนะยังไงดีครับ bet สองร้อยแม่งเลยท่านผู้ชมผมสายวัดอยู่แล้วนะ auto สิบทีเหมือนเดิมมากเลยครับมีทุนขนาดนี้แล้วนะเออ พกทุนมาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะแต่ไปสองพันแล้วนะอือเกือบเข้า free game ครับยังไงมาหน่อยครับเรียบร้อยครับโอ้โหทักปุ๊บเข้าปั๊บเลยครับมา เออหมุนฟรีแปดรอบครับรอบนี้รอบที่สองของวันนี้ครับมา มี bet สองร้อยท่านผู้ชมครับ free game ครับมาดูกัน เออไหลไปครับดอกนี้เร็วยังไงอืมยังไหลอยู่ครับ มาอือหือ โอ้โหคูณมาแล้วท่านผู้ชมนะคูณสิบสองครับดอกนี้ เออตัวคูณมาเพิ่มอีกครับมาคูณสิบสี่ไปแล้วเร็วขอดอกใหญ่เลยขอดอกใหญ่เลยเร็วเอ้ยคูณสิบไปดอกหนึ่งน้ำชมคูณยี่สิบสี่แล้วครับแต่ยังไม่เข้านะขอเข้าดอกหนึ่งแล้วกันดอกแรกมาแล้วน้ำชมโอ้โหคูณหกมาอีกครับดอกนี้ เอ้ยคูณสามสิบดอกนี้คูณสามสิบครับโอ้โหพันแปดน้ำชม เต็มข้อเลย อืมมา โอ้โหตัวคูณมาสวยมากท่านผู้ชมนะคูณสามสิบแล้วครับมาเร็ว อืมนี่ครับคูณสามสิบดอกนี้เท่าไหร่ครับเอ้ยเอ้ย โอ้โหคูณสามสิบดอกนี้เท่าไหร่ครับ โอ้โห มาแล้วท่านผู้ชมดอกใหญ่ครับ โอ้โหดอกนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับโอ้โห super mega ดอกนี้หนึ่งหมื่นห้าพันครับโอ้โห เอ้ยเราบุตรตายยังไง เราบุตรตายยังไงครับเคมาครับสวยครับเร็วขออีกหน่อยคูณสามสิบสามครับอีกเท่าไหร่ครับโอ้โหเละเลยครับเละเลย สุดจัดท่านผู้ชมครับไปอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโอ้โหพอเลยครับเลิกเลยเออโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหมาตอนสุดท้ายครับโอ้โหรถซิ่ง Speed Winner ครับโอ้โห แตกสามหมื่นจนได้ท่านผู้ชมนะโอ้โหวันนี้ทุนหนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับโอ้โหร้องเลยครับงงเลยนะดอกนี้ มาดอกท้ายๆครับโอ้โหของจริงท่านผู้ชมนะใครอยากตามรีบไปตามนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะโอ้วันนี้บอกเลยหวานเจี๊ยบเต็มคาราเบลเหมือนเดิมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับโอ้สุดจัด